ในเช้าวันนี้ลูกขอบพระคุณพระเจ้าที่เราได้เข้ามา เพื่อที่จะอ่านและใคร่ครวญพระวจนะของพระองค์ร่วมกัน ขอพระองค์ชำระและให้อภัยต่อความผิดบาป ที่พวกเราได้กระทำลงไป ทั้งความคิดทั้งการกระทำหรือคำพูดที่ไม่ถูกต้อง เพื่อที่เราจะเข้ามาและบริสุทธิ์ต่อหน้าพระพักตร์ ของพระองค์ ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าที่จะสอน และตรัสกับเราในเช้าวันนี้ ให้เราได้เข้าใจหลักการความจริงของพระองค์ และขอพระคำของพระองค์นั้น ที่จะเข้ามาเปลี่ยนแปลงและเป็นฤทธิเดชอยู่ในชีวิตของเรา เป็นสิ่งที่นำเราและควบคุมและเป็นชีวิตของเราพระองค์เจ้าข้า เพื่อที่เราจะดำเนินอยู่ในทางของพระองค์อย่างมั่นคงและไม่ผิดพลาดในการกระทำสิ่งที่ไม่เป็นที่พอพระทัยของพระองค์ พระองค์เจ้าข้าเราอธิษฐาน ในนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พระธรรมผู้วินิจฉัยบทที่21ข้อ25บอกว่าในสมัยนั้นไม่มีกษัตริย์ในอิสราเอล ต่างก็กระทำตามที่ตนเองเห็นชอบ นะครับก็ วันนี้จริงๆแล้วอยากจะ จริงๆถ้าอยากจะให้อ่านเนี่ยอยากจะให้อ่านผู้วินิจฉัยตั้งแต่บทที่19มาเลยนะครับแต่ว่า เดี๋ยวพวกเราค่อยไปอ่านกันอีกทีก็ได้นะครับเดี๋ยววันนี้นก จะเล่าให้ฟังนะครับเป็นเหตุการณ์ในสมัยของอิสราเอลในสมัยที่ยังไม่ได้มีกษัตริย์ นะในการที่จะเป็นผู้ที่ขึ้นปกครองนะครับพระคัมภีร์บอกว่าในสมัยนั้นนี่เขาคิดว่าอะไรดีเขาก็ทำกันอย่างนั้นนะครับแต่ว่าที่อยากให้ดูก็คือว่า ถ้าอ่านผู้วินิจฉัยเนี่ยเราจะพบว่าคนอิสราเอลในสมัยนั้นเนี่ยก็ ทำบาปกันมากเลยนะครับ ในเหตุการณ์ที่เราที่ให้อ่านบทที่20ไป กันก่อนเนี่ยก็จะเห็นว่าชนชาติอิสราเอลเนี่ยมารวมตัวกันเพื่อที่จะต่อสู้กับ คนเบนยามินนะครับซึ่งชนเผ่าเบนยามินเนี่ยเองก็เป็นชนเผ่าหนึ่งใน อิสราเอลนะครับจะบอกว่าเป็นเหมือนพี่น้องของพวกเขาก็ได้นะครับเกิดอะไรขึ้นทำไมต้องมาต่อสู้กันแล้วก็ขนาดที่ว่าฆ่าฟันจนถึงขั้นเกือบที่จะ ไม่สามารถดำรงเผ่าพันธุ์ได้นะเพราะเขาฆ่าผู้หญิงไปหมดจนในบทที่21เนี่ย ก็เลยเมื่อคนที่เหลือรอดอยู่เนี่ยมีแต่ผู้ชายแล้วเขาก็เลยคิดว่าเฮ้ยก็ไม่เป็นการดีนะถ้าเกิดจะให้ อิสราเอลเนี่ยขาดไปเผ่าหนึ่ง นะคนที่เหลือนี่ก็กลับใจแล้วจะทำยังไงนะฮะ ปัญหาก็คือเกิดขึ้นก็คือคนที่เหลือกลับใจตอนนี้มีแต่ผู้ชายแล้วคนอิสราเอลเขาก่อนหน้านี้ก่อนที่เขาจะไปรบไป สู้กับคนเผ่าเบนยามินเนี่ยเขาได้ปฏิญาณเขาได้สาบานกันไปแล้วว่าเขาจะไม่ ยก บุตรีหรือว่ายกผู้หญิงในเผ่าเขาเนี่ยให้แต่งงานกับชนเผ่าเบนยามินนะครับเพราะว่า ถ้าใครทำอย่างนั้นก็ให้เป็นที่ถูกแช่งสาปนะครับเมื่อเกิดเหตุอย่างนี้ปุ๊บแล้วต่อมาเมื่อเบนยามินที่เหลือรอดเนี่ยเขาก็เลยคิดว่าเอ๊ะจะทำยังไงเพื่อที่เผ่าพันธุ์เผ่าเบนยามินนี้จะไม่สูญหายไปเขาก็เลยคิดกันว่าถ้าอย่างนั้นก็ ในการรบนะเวลามีการรบมีสงครามได้เชลยมาเขาก็เลยคัดเลือก ผู้หญิง พรหมจรรย์ผู้หญิงบริสุทธิ์ ที่เป็นเชลยเนี่ย ยกให้กับชนเผ่าเบนยามินเพื่อที่จะได้เป็นภรรยาของพวกเขานะครับแต่ว่า คนที่จับมาเป็นเชลยได้เนี่ยมันก็ ไม่พอกับจำนวนคนชนเผ่าเบนยามินที่เหลืออยู่นะเขาก็เลยคิดว่าถ้ายังไงเขาก็เลยคิดกันอีกว่าถ้าอย่างนั้นก็ ทำอย่างนี้แล้วกันเนี่ยเดี๋ยวทุกๆปีเนี่ยเขาจะมีการเหมือนกับว่า มาเฉลิมฉลองมีการมาเฝ้าพระเจ้าที่มิสปานะถ้าอย่างนั้นเนี่ยเวลาที่มีคน มาแล้วก็มีการ เต้นรำเนี่ยก็เหมือนกับตกลงรับรู้กันว่าก็ให้ชนเผ่าเบนยามินเนี่ยก็มา ดักฉุด คนเหล่านั้นไปเป็นภรรยานะครับก็เพราะว่าสาบานกันไว้แล้วนะว่าใครยกให้จะถูกแช่งสาปถ้าอย่างนั้นแล้วกันก็เป็นเหมือนกันตกลงไกลๆกันว่าก็เอาอย่างนี้เพื่อที่เธอจะ ได้มีเผ่าพันธุ์เบนยามินต่อก็ทุกๆปีก็มาดักฉุดผู้หญิงเหล่านี้ไปแล้วกันเพื่อไปเป็นภรรยานะครับเราก็จะเห็นว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในอิสราเอลเนี่ยคือเต็มไปด้วยความวุ่นวายนะเป็นเหมือนการแบบดูบ้านเมืองไม่มีขื่อไม่มีแปรเลยนะซึ่งเหตุการณ์ก็เพราะว่าในสมัยนั้นเนี่ย ไม่มีกษัตริย์ปกครองไม่มีระบบ กฎหมายอะไรที่คอยควบคุมที่คอยดูแลความสงบสุขของประเทศอยู่นะครับในสมัยนั้นเนี่ยใครคิดเห็นอยาก ว่าอะไรดีก็ทำตามที่ตัวเองชอบใจนะครับโดยที่มีผู้วินิจฉัยนะซึ่งเป็นเหมือนกับว่าคนของพระเจ้าที่เวลาที่มีความขัดแย้ง มีการอะไรเกิดขึ้นเนี่ยก็คนก็อาจจะมาเข้าเฝ้ามาถามมาหาผู้วินิจฉัยเพื่อที่จะให้ตัดสินคดีความเพื่อจะให้ กันว่าจะทำยังไงนะครับซึ่ง เล่านิดนึงว่าความวุ่นวายมันวุ่นวายขนาดที่ยังไงนะครับคือถ้าเราอ่านดูบทที่19เราจะพบว่าคือชนเผ่าเบนยามินที่สาเหตุที่เขาจะต้องถึงขั้นประชาชนถึงขั้นพี่น้องร่วมเผ่าอีก11เผ่ามาเพื่อโจมตีทำลายเขาเนี่ยเพราะว่าคนเผ่าเบนยามินจะบอกว่า ความชั่วร้ายของเขาเนี่ยคือถ้าเราอ่านดูเราจะพบว่า คือในระดับเดียวกันกับคนของเมืองโสโดมโกโมราเลยนะครับเรื่องของ คนเผ่าเบนยามินเนี่ยเกิดเริ่มมาจากในบทที่19บอกเล่าว่ามีคนเลวีผู้หนึ่งนะเอาอยู่อาศัยในแบบแดนเทือกเขาแล้วก็มีภรรยาน้อยอยู่คนหนึ่งนะแล้วต่อมาภรรยาน้อยเขาโกรธหรือเขาเล่นชู้ก็ว่าไปนะฮะคือภาษาไทยเนี่ยใช้คำว่าเล่นชู้ภาษาอังกฤษใช้คำว่าแค่ว่าโกรธก็เลยหนีกลับไปอยู่ ที่บ้านของพ่อเขานะครับ ทีนี้คนเลวีคนเนี้ยก็เลยไปตามนะไปตามผู้หญิงภรรยาน้อยของเขาที่บ้านของพ่อตา สุดท้ายในระหว่างที่เขาเดินทางกลับเนี่ยก็ผ่าน เมืองของเบนยามินนะครับในตอนที่เขาไปพักอยู่ในบ้านของคนในเมืองเบนยามินเนี่ย ก็ปรากฏว่าพวก อันธพาลพวกคนไม่ดีที่อยู่ใน เมืองเบนยามินในเมืองของเบนยามินเนี่ยก็มาล้อมกรอบบ้านหลังนั้นนะบอกว่า ให้ส่งผู้ชายคนนั้นเนี่ย มาให้ร่วมหลับนอนกับพวกเขานะครับเราเห็นว่าเป็นเหตุการณ์ ที่คล้ายๆกับตอนที่ ก่อนที่เมืองโสโดมโกโมราจะถูกทำลายนะฮะที่ทูตสวรรค์นั้นไปหาโลทนะครับไปหาครอบครัวของโลทแล้วปรากฏว่าคนในเมืองนั้นก็มาลุมล้อมกันที่บ้านของโลทบอกว่าให้ส่งชายคนนั้น มาให้พวกเขาร่วมหลับนอนด้วยนะครับซึ่งเหตุการณ์ก็คล้ายๆกันนะว่าในตอนนั้นโลทปฏิเสธแต่โลทบอกว่าเอาเป็นลูกสาวเขาไหมลูกอะไรเงี้ยแทนไหมนะซึ่งแต่ว่าเหตุการณ์ตอนนี้เนี่ย ก็คือคนเหล่านั้นเจ้าของบ้านก็ปฏิเสธแล้วก็สุดท้ายนั้นปรากฏว่า คนเลวีคนนั้นเนี่ยก็ส่งภรรยาน้อยของตัวเอง ออกไปแทนนะครับก็ปรากฏว่า ก็คือภรรยาของเขาเนี่ยก็ถูกคนในเมืองนั้นเนี่ยพวกอันธพาลเนี่ยพระคัมภีร์ก็บอกว่าก็ถูกเขาข่มขืนนะจนถึงยามเช้านะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยก็ ผู้หญิงคนนี้เสียชีวิตนะคนเลวีคนนี้ก็เลยหั่นจับศพของภรรยาน้อยตัวเองเนี่ยหั่นเป็น12ท่อนแล้วก็ส่งไปทั่วอิสราเอลไปยังเผ่าต่างๆเพื่อ เพื่อเรียกร้องขอความยุติธรรมบอกว่าเกิดความชั่วร้ายขนาดนี้ในแผ่นดินอิสราเอลนะสุดท้ายพวกเขาก็เลยมีการประชุมกันนะว่าคนอิสราเอลเผ่าเบนยามินเนี่ยทำการชั่วช้ามากเหลือเกินนะก็เลยมีความเห็นกันว่าจะทำลายชนเผ่านี้เสียนะครับแล้วก็คือเหตุการณ์ก็เกิดขึ้นต่อมานะจนกระทั่งชนเผ่าเบนยามินเนี่ยถูกทำลายจนสุดท้ายพ่ายแพ้ในสงครามนะตอนแรกที่ไปเนี่ยชนเผ่าเบนยามินก็คือไม่ยอมนะก็คือลุกมาต่อสู้กับอิสราเอลแต่นะเผ่าเดียวก็สู้กับ12เผ่าไม่ได้นะครับ เราก็จะเห็นว่าเป็นความวุ่นวายเป็นความ ชั่วมากมายที่เกิดขึ้นในแผ่นดินอิสราเอลนะครับก็ถามว่าเรื่องนี้ นอกจากที่เรา พระคำที่อ่านไปว่าเราเห็นว่าการที่มีกษัตริย์การที่มีผู้นำการที่มีคนที่ปกครองดูแลอยู่เนี่ยก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าเพื่อจะเกิดเป็นความระเบียบเรียบร้อยนะฮะเราเห็นว่าสมัยอิสราเอลนะต่อให้พวกเขามี พระเจ้านะรู้จักพระเจ้ามีหลักการของพระองค์นะแต่เมื่อไม่มีกฎเกณฑ์เมื่อไม่มีกฎหมาย เมื่อไม่มีผู้นำที่จะ ชี้ชัดชัดเจนว่าอะไรถูกอะไรผิดอะไรห้ามทำนะครับสุดท้ายนั้นผู้คนก็ต่าง ทำตามใจชอบนะเพราะว่าไม่ใช่ทุกคนที่จะเดินอยู่ในหลักการอยู่ในความชอบธรรมหรือลักษณะชีวิตของพระเจ้านะครับเพราะฉะนั้นเองเราจึงเห็นว่าพระเจ้าจึงให้ระบบการปกครองอยู่ในโลกใบนี้นะไม่ว่าจะเป็นระบบการปกครองของประเทศของชุมชนของคริสตจักรนะครับก็จะมีระบบการปกครอง ซึ่งก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับที่ในการที่จะทำให้ดูแลทำให้สังคมทำให้สิ่งต่างดำเนินไปด้วยความสุขสงบสุขนะครับแน่นอนว่าถ้าหากได้ผู้นำดีเนี่ยสังคมก็จะสงบสุขประเทศชาติก็เจริญรุ่งเรืองนะครับแต่ว่าถ้าหากได้ผู้นำที่ไม่ดีได้ผู้นำที่คดโกงเป็นคนชั่วร้ายต่างๆนะครับสังคมก็ดำเนินไปสู่ความเสื่อมถอยนะครับแต่อย่างไรก็ดีนะก็จะเป็นภาพที่ทำให้เราเห็นว่ายังไงก็ตามก็ดีกว่าการที่ ประชาชนจะอยู่แบบ ไม่มีผู้นำนะครับไม่มีระบบที่คอยควบคุมอยู่เพราะว่าผู้คนต่างก็จะทำตามใจชอบนะครับคนไหนดีก็ทำดีแต่คนชั่วก็จะทำชั่วโดยที่ เห็นว่า แล้วก็โดยธรรมชาติคนส่วนมากคนไม่ดีมันก็เยอะกว่าคนดีอยู่แล้วล่ะนะฮะคนที่จะทำสิ่งไม่ดีนะก็มีมากมายนะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยเราก็จึงเห็นว่าเรื่องราวของชนเผ่าเบนยามินเนี่ยก็เป็นสิ่งที่สอนให้เรารู้เหมือนกันว่าไม่ใช่คนของพระเจ้าทุกคนที่จะดำเนินชีวิตถูกต้องนะครับก็เหมือนสมัยเนี้ยเราก็เห็นว่ามี คนของพระเจ้ามีคริสเตียนที่ก็ดำเนินชีวิตที่ไม่ถูกต้องที่ทำบาปมากมายนะครับแต่ว่าเรื่องของเบนยามินก็สอนให้เรารู้เหมือนกันว่า เหมือนที่ชนเผ่าอิสราเอลอีก11เผ่าเขาไม่ได้ยอมทนต่อการชั่วร้ายที่ คนเผ่าเบนยามินเขากระทำนะครับเรื่องนี้เราเองก็เหมือนกันนะครับว่าถูกต้องว่าพระเจ้าสอนว่าพี่น้องเราต้องรักกันเราต้องให้อภัยเราต้องรู้จักกันนะครับแต่เราก็ต้องมีจุดมีเรื่องที่บอกว่าโอ้ยอมไม่ได้แล้วนะถ้าถึงจะเป็นพี่น้องถึงจะเป็นคริสเตียนแต่ถ้าทำบาปแต่ถ้าทำขนาดนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องที่ไม่สามารถที่จะ ปล่อยผ่านได้จำเป็นจะต้องพูดจำเป็นจะต้องคุยจำเป็นจะต้องตักเตือนหรือจำเป็นจะต้อง จัดการอะไรสักอย่างนะครับเหมือนที่พระวจนะของพระเจ้าเองนะครับอาจารย์เปาโลก็มีการหนุนใจพี่น้องเหมือนกันว่าเวลาที่ในคริสตจักรเกิดการทำบาปแล้วที่อาจารย์เปาโลยังบอกว่าไม่ใช่ว่าท่านทำเหมือนไม่เกิดอะไรขึ้นแล้วก็ยังสามัคคีธรรมกับคนเหล่านั้นปกตินะแต่ว่าอาจารย์เปาโลเองก็แนะนำว่าก็ให้เหมือนกับว่า อย่าไปยุ่งเกี่ยวกับคนเหล่านั้นนะครับซึ่งเห็นว่าเป็นเหมือนมาตรการทางสังคมอย่างหนึ่งนะคนไหนทำไม่ดีนะเราก็ตัดขาดเขาออกไปแล้วก็เป็นบทลงโทษทางสังคมอย่างหนึ่งนะครับเราจึงเห็นว่า นะเรื่องนี้ก็สอนเรานะครับว่าไม่ใช่ว่าบอกว่าทุกคนเป็นคริสเตียนทุกคนเป็นพี่น้องแล้ว เราจะต้องให้อภัยเขาเสียทุกอย่างนะสิ่งใดที่ทำไม่ถูกต้องสิ่งใดที่เกินเลยไปมากๆเนี่ยก็จำเป็นจะต้องได้รับการตักเตือนได้รับการลงโทษนะครับเอเมนไหมครับ
พระเจ้าลูกขอขอบพระคุณสำหรับพระวจนะคำของพระองค์สำหรับเช้าวันใหม่นี้ที่พระองค์ทรงให้ข้าพระองค์ทั้งหลายได้เรียนรู้และขอให้ เราได้เอาไปปฏิบัติในชีวิตประจำวันของเรา ขอพระเจ้าที่จะอวยพรพี่น้องของข้าพระองค์ ทุกๆคนพระองค์เจ้าข้าในเช้าวันนี้ที่จะออกไปทำงานแล้วก็ คนที่ไม่ออกไปทำงานก็ขอให้อ่านพระวจนะคำของพระองค์ ให้เรียนรู้ให้เข้าใจให้ถ่องแท้ในชีวิตประจำวัน ลูกขอบคุณพระองค์อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
เอมน